ชื่ออมรรัตน์ก็คือชื่ออมรอมรแปลว่าพยัญชนะสวรรค์ชั้นฟ้ารัตนะแปลว่าเพชรแปลว่าแก้ว นะครับแต่ที่เขาเลิก หนึ่งคนหน้าตาเหมือนเราไหม ดีแล้วลูก ถ้าเหมือนมีโชคร้าย ภูมิใจไหมมีน้องเป็นของตัวเอง ภูมิใจไหมมีน้องเป็นของตัวเอง เอาพี่เหรอไม่บอก แล้วที่แรกบอกน้อง พี่อายุเท่าไหร่เลย พี่ปีผู้ชาย ผู้หญิงอายุเท่าไหร่15ว่าจะแจกเบอร์โทรบอก15ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไอ้คุกคุกคุกขึ้นมา เอาพอแล้วเอาให้น้องเฟรนนะ น้องเฟรนมีพี่น้องไหมน้องเฟรน หน้าตาอย่างนี้มีพี่น้องไหมเหรอ น้องเฟรนนะน้องเฟรนหน้าตาเขาน่ารักเนาะ พูดเล่นอย่ายิ้มลูก ชอบยิ้มในสิ่งที่ยังโกหก มี เอาใครดีเป็นผู้ช่วยเกมผู้ช่วยเกม ปุ๊บตอนกลางวันก็จะเรียกใครอีกคนหนึ่งนะน้องเฟรนชื่ออะไรนะ ฮะ อีกคนนึงชื่ออะไรเธอหรือเปล่าน้องปอยปอนน้องปอยนะเอาปอยน้องพอสนี่ น้องพอสน้องพอสน้องพอสเขายิ้มมีเอกลักษณ์น้องพอสเอ้ย พอสเอ้ยออกข้างเขาเดินมาทางนี้อย่าเดินตัดหน้ามา เอาผมให้ปอยหน่อย เฮ้ย ขอโทษครับ พอส ถ้าพลอยพลอยเชอร์มาน พยายามรู้จักเขานะครับพลอยเชอร์มานนะครับ แต่เขาไม่รู้จักพระอาจารย์ จะสัมภาษณ์ดาราคนนี้คือน้อง เฟรม น้องพอสช่วยสัมภาษณ์น้องเฟรมเนี่ยแล้วก็น้องออยเขียนคำตอบที่ น้องเฟรมจะเป็นคนตอบเธอจดคำตอบไว้ดีๆโอเค มานี่น้องพอสไปยืนนี่ น้องออยไปยืนฝั่งนู้นน้องเฟรมอยู่ตรงกลาง เอาไม้อีกตัวนึงลูกเอาไม้อีกตัวนึง เอาไม้มาเอาไม้มาโอ้แต่ละคนมันอุดมสมบูรณ์จัง พวกนี้กินปลาทะเล น้องพอสเนี่ยเขากินพวกปลาหมึกยักษ์นะครับ ส่วนน้องเฟรมเนี่ยเขากินพวกปลาบู ดูหน้าเขาเลย สัมภาษณ์ขยับมาทางนี้ เธอสัมภาษณ์น้องเฟรมหมายใกล้น้องเฟรมเตรียมตอบเอาใกล้ๆไมค์ดังๆนะตอบคำไหนน้องออยจดไว้คำตอบจดเฉพาะคำตอบมานั่งๆอย่าไม่ได้อยากให้เขาเห็นคำถามที่ลูกไปยืนตรงนี้เธออ่านคำถามพวกเราฟัง
มาเข้าค่ายครั้งนี้มีเพื่อนคุยบ้างไหม
ดังๆเอาดังๆเอาใหม่อีกรอบเพื่อนไม่ได้ยิ
มาเข้าค่ายครั้งนี้มีเพื่อนคุยบ้างไหม
มีไหม
มีค่ะ
มีเขียนมีไว้นะคำถามที่สอง
มีประมาณกี่คน 53
53 คนจดไว้ลูกจดไว้ ถามต่อลูก
บอกชื่อเพื่อนที่สนิทมาหนึ่งคน
ชื่ออะไรลูก อี กิ๊กเขียนไว้ชื่อกิ๊ก คำถามต่อไปลูก
เคยคุยกันบ้างไหม
เคยคุยกันบ้างไหมลูกเพื่อนคนนี้ เคยไหมเคยไหม
เคย
เคยน้องออยจดไว้ เอาข้อห้าลูกข้อห้า
อวัยวะในร่างกายคุณ
เอาอวัยวะในร่างกายของครูเนี่ยระหว่างมือกับแก้ม ชอบส่วนไหนน้องเฟร
ชอบแก้
ชอบแก้มเขียนแก้มไว้ลูกหน้าตาต่อไปข้อหก
คุณชอบไปเที่ยว
ชอบไปเที่ยวหรือไปทัศนาจรไหมลูกพยายามถามเองก็ได้ชอบ
ไปเที่ยว
ชอบไหมลูกชอบไหมชอบไปเที่ยวหรือไปทัศนาจรตามที่ต่างๆชอบไหม ชอบไหมชอบชอบนะครับเขียนไว้นะครับสถานที่ที่ไปเที่ยวอยากไปมากที่สุดที่ไหนลูกในจังหวัดชลบุรีเนี่ย เอาหันหน้าไปมองเพื่อนลูกยกตัวอย่างมาที่ใดที่หนึ่งลูก พัทยา นะครับเอาคำถาม พัทยานะโอเค เอาทวนคำตอบนะครับมีอะไรบ้าง อีก มีคำตอบ7 ข้อตอบก่อนเดี๋ยวผมให้คนอื่นถาม
มี53คน หญิงเคยแก้มชอบพัทยา
คิด อ๋อนี่คือคำตอบของเขาจดแม่นนะครับทีนี้ให้น้องพลอยลงมา คนไหนกล้าพูดไหมเอาน้องพลอยดีกว่าสีชมพูไม่ได้ อ้าวน้องพลอยพอแล้วเลยไปทำหน้าที่ไม่ได้ที่ไหนมากเลย พอแล้วแค่นี้เอาผมก็ได้น้องพลอยหน่อยไปน้องพลอย โอ้ยหัวยิงชื่อเลย น้องพลอยมาเรียนน้องพลอยไม่ต้องกลัว อ้าวน้องเฟรนผมให้น้องเฟรนด้วย แค่อยากให้โชว์ตัวแค่นั้นไม่มีอะไรนะครับน้องออยเตรียมตอบเอาไม้ให้น้องออยตัวหนึ่ง ไม้ให้น้องออยเอาไปที่ไม้ให้อาจารย์ส่งน้องออยมาอยู่แค่นี้น้องออยด้วยน้องออยน้องออยตัวใหญ่แล้วกินอะไรวะตอนนั้น มา กี่กระสอบแล้วเอาที่ไม้ ตายชีวิตแต่ว่าอยากจะให้แข่งคำถามใหม่ ให้น้องพลอยถามคำถามที่น้องเฟรนตอบไปเมื่อกี้และให้น้องออยเป็นคนอ่านดังๆเข้าใจไหม เขาจะถามคำถามเธอตอบไปมีหน้าที่ตอบทีละข้อเขาถามข้อหนึ่งเธอตอบข้อหนึ่งไปเรื่อยโอเค คำถามรอบแรกน้องพลอยถามไปรอบสองพระอาจารย์ให้น้องพลอยถาม ตอบอย่างนั้นเราไม่ต้องซีเรียสมากเอาใกล้ๆปากต่างๆนะน้องพลอยเย็นใกล้ๆพระอาจารย์น้องพลอยถามไปตามนี้เลยนะโอเคไหมอย่าให้เขาเห็นอย่ามาทางนี้เธอมีหน้าที่ตอบดังๆจะได้รู้คำตอบของอย่าเพิ่งไปยืนใกล้ๆตอบดังๆนะเพื่อนจะได้ยินไหมตอบมาจ่อดูนี้จ่อนะครับอย่ากินนะจ่อ เอาแล้วพอเอาไม้ตอบมาลูกอะไร โอ้ย เห็นคำถามแล้วหัวเราะที่กันนะเพื่อนก็รู้หมดผมครับ ข้อหนึ่ง
คุณมีแฟนหรือยัง
ตอบ มีนะครับ เมื่อกี้เขาตอบเองนะน้องเฟรมตอบเองนะข้อสอง
มีกี่คน
ตอบลูก
53 คน
53 คนเลย เอาคำถามที่สามลูก
คนที่คุณรักมากที่สุดชื่ออะไร
ชื่ออะไรลูก กิ๊กกิ๊กเหรอ ข้อต่อไปลูก
เคยให้แฟน
เคยให้แฟน เอาสิเอาสิ ต้องบรรยากาศนี่ฮาเลยเคยอะไรลูกเคยอะไร
เคยให้แฟนจูบหรือจูบแฟนตัวเอง
เอาตอบสิเธอมีหน้าที่ตอบ
เคย
เคยนะครับ เขาถามว่าเคยให้แฟนจูบหรือเคยจูบแฟนตัวเองบ้างหรือเปล่า
ที่ตรงส่วนไหน
แก
แก้ม อันนี้น้องพลอยถามไม่ใช่แล้วกัน
ค้างข่าวแล้วคุณรู้สึกอย่างไร
ชอบ
ชอบ โอ้ตายแล้วชีวิตครับสุดท้าย
ครั้งต่อไปจะนัดพบแฟนที่ไหน
พัทยา
พัทยา อ้าวปรบมือให้ผู้ช่วยเกมและคนถามเกม เกิดอะไร อันนี้เรารู้ความลับดาราท่านหนึ่งก็คือน้องเกรซนะครับโอ้ยอายเลยน้องเกรซต่อไปคุณมานั่งตรงนี้ นะ นัดต่อไปจะไปเจอกันที่พัทยาพัทยาไหนตรงกลางใต้เหนือ